สวัสดีครับคอนเทนต์ในตอนนี้นะผมจะมารีวิวไม้กันสั่นสำหรับมือถือนะครับ Feiyu Tech Vlog Pocket สอง นะครับก็เป็น Gimbal Stabilizer ที่เป็นรุ่นที่ สอง แล้ว ซึ่งรุ่นนี้นะครับมีจุดเด่นที่ทำออกมาได้ดีมากก็คือเรื่องของการพับเก็บที่มันง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีแอปพลิเคชันในการทำงานร่วมกับมือถือนะครับทำให้มันมีหลายโหมดในการทำงาน แล้วก็ควบคุมการทำงานผ่านตัว gimbal ไปยังมือถือได้โดยตรงนะครับที่สำคัญนะครับที่ผมจะมารีวิวตัวนี้ก็คือว่าผมทำให้เห็นความจำเป็นนะในเรื่องของการใช้กล้องมือถือในการถ่าย footage หรือว่าการใช้กล้องมือถือในการถ่ายวิดีโอนี่แหละหลายคนคิดว่ามันอาจจะเอาไว้ถ่าย vlog ใช่ไหมครับแต่ว่าความจำเป็นในการใช้ Smartphone ในการถ่ายวิดีโอเนี่ยผมบอกเลยว่าช่วงหลังเนี่ยผมค่อนข้างรู้สึกว่ามันจำเป็นมากเพราะว่าหลายๆพื้นที่ที่ผมไปทำคอนเทนต์นะครับมันไม่สามารถที่จะใช้ workflow ขนาดใหญ่ในการทำงานจริงได้นะเพราะว่าผมต้องใช้กล้องหนึ่งตัวในการตั้งเป็นกล้องหลักใช่ไหมเพื่อถ่ายวิดีโอออกมาสอนนะครับแล้วก็มันต้องมีกล้องอีกตัวหนึ่งในการที่จะถ่ายวิดีโอด้านหลังจอนะครับซึ่งการพกกล้อง full frame ไปตลอดเวลาเนี่ยมันไม่สะดวกเลยนะครับเพราะว่ามันต้องพกสอง body แล้วก็ต้องพกเลนส์ใหญ่ๆด้วยใช่ไหมแต่พอมันเปลี่ยนมาเป็นกล้องขนาดเล็กลงนะครับมันก็สะดวกขึ้นอย่างคอนเทนต์ล่าสุดที่ผมไปทำนะครับเกี่ยวกับพวกโหมด เอ เอส เอ็ม อะไรพวกนี้ในการถ่ายสถานที่จริงนะครับแล้วก็สอนถ่ายรูปไปด้วยเนี่ยผมใช้กล้อง action นะครับในการถ่ายซึ่งมันสะดวกขึ้นเยอะนะครับแล้วมันก็ทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะถ่าย footage ออกมาได้ง่ายๆเลยแต่มันก็มีปัญหาอีกนิดนึงนะครับในกล้อง action เนี่ยก็คือว่ากล้อง action มันไม่สามารถที่จะตั้งระบบโฟกัสได้เหมือนมือถือนะเมื่อเทียบระบบโฟกัสกันนะมือถือเนี่ยมันแม่นกว่าเยอะนะครับแล้วมันก็สามารถที่จะแบบเก็บ detail เล็กๆน้อยๆได้นะครับแต่กล้อง action เนี่ยมันเน้นความง่ายแล้วก็กันสั่นใช่ไหมทีนี้พอเราหาตรงกลางนะครับก็คือเอากล้องมือถือเนี่ยมาใส่กับ gimbal เนี่ยมันก็สามารถที่จะแบบถ่ายวิดีโอ footage ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็การสั่นมันก็นิ่งด้วยแล้วก็สามารถที่จะแบบโฟกัสในจุดที่เราต้องการได้แม่นยำมากขึ้นเพราะว่ากล้องมือถือยังไงมันต้องเก่งเรื่องโฟกัสอยู่แล้วนะครับผมก็เลยคิดว่าเออการใช้มือถือในการถ่ายวิดีโอเนี่ยคือแบบจุดเด่นในช่วงนี้เลยนะครับแล้วก็ใช้ร่วมกับ gimbal ด้วยทำให้การถ่ายวิดีโอมันนิ่งขึ้นไปอีกนะครับในวันนี้ก็จะมารีวิวตัว gimbal ตัวนี้กันว่าผมได้ประโยชน์จากอะไรบ้างและผมมองเห็นอะไรจากตัว gimbal ตัวนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ gimbal ตัวนี้นะว่าผมได้อะไรจากมันบ้างนะครับแล้วว่าผมมองเห็นอะไรนะในความสามารถเด่นของมันนะครับหลักๆก็คือเรื่องของขนาดที่มันเล็กเพราะว่าอันนี้คือจุดแรกที่เราเลือก gimbal มาใช้กับมือถือนะมันต้องเล็กแล้วมันก็ต้องสามารถที่จะประคองมือถือด้วยผมใช้ iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะไม่ใช่รุ่นใหม่แต่ว่าเป็นมือถือที่แบบมันก็มีไซส์ใหญ่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็เวลาที่ผมทดสอบในการที่จะแบบ balance มันดูนะมันก็ทำได้แบบค่อนข้างนิ่งครับมันก็นิ่งเลยแหละแล้วก็สามารถที่จะรับน้ำหนักมือถือที่มันจอใหญ่ๆหน่อยได้สบายนะครับแล้วก็เรื่องของขนาดที่มันเล็กเนี่ยมันช่วยให้เราสามารถที่จะแบบเก็บใส่กระเป๋าขนาดเล็กกระเป๋าผู้หญิงอะไรเงี้ยใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ติดอะไรกับตรงนี้นะการพับเก็บก็สามารถที่จะใช้งานง่ายนะครับพับเข้าพับออกอะไรเงี้ยสะดวกอันนี้เป็นเรื่องที่เขาทำได้เด่นแล้วก็ดีจุดเด่นต่อมาก็คือว่ามันสามารถควบคุมตัวมือถือได้โดยตรงนะครับคือตัว Feiyu Tech เนี่ยเขามีแอปที่ใช้ในการ control ตัว gimbal แล้วก็ส่งข้อมูลไปยัง Smartphone เรานะครับทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมการทำงานของโหมดกล้องต่างๆได้นะครับผ่านตัวแอปของเขานะครับแล้วก็มีฟีเจอร์เพิ่มขึ้นมาพวก time lapse ต่างๆพวก slow motion อะไรเงี้ยเราสามารถ control ผ่านตัวแอปได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เผื่อสำหรับใครที่มีแอปอื่นๆนะครับที่แบบว่าไม่ได้ใช้ของแอป Feiyu เนี่ยเขาสามารถที่จะแบบให้เราเนี่ยใช้งานกล้องปกติของมือถือเราได้ทั้งหมดเลยคือสมมติว่าเราไม่ต้องการใช้ตัวแอปของเขาอะเราก็ยังใช้แอปของมือถือเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็น แอปเดิมๆจากตัวกล้องนะจริงๆแอปเดิมจากตัวกล้องเนี่ยมันก็มีความสามารถที่เด่นในหลายๆโหมดนะครับแล้วก็มีพวกแอปอย่าง Filmic Pro นะครับที่ใช้ในการถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยเราก็เลือกแอปที่เราถนัดได้นะครับทำให้เราเนี่ยไม่ต้องแบบยึดติดกับแอปของตัวเขาครับคือเราสามารถที่จะแบบเปิด gimbal แล้วก็ใช้งานตามที่เราสะดวกก็ได้เลยใช้แอปของเขาก็ได้ มันก็เป็นทางเลือกอย่างหนึ่งในการที่จะแบบถ่ายวิดีโอในแบบที่เราต้องการได้ครับแล้วก็จุดเด่นที่ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับมือใหม่ก็คือมันมีโหมดสำเร็จรูปที่ใช้ในการควบคุมมาให้เราเลยนะครับคือมือใหม่เนี่ยเวลาซื้อของมาเขาไม่ได้แบบมีความรู้ในระดับมือโปรถูกไหมครับเวลาที่ใช้งาน gimbal เนี่ยเอาแค่เปิดได้แล้วกันสั่นนิ่งเนี่ยมันก็ดีแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันทำได้ดีกว่านั้นก็คือว่ามันมีพวกโหมดอย่าง Time Lapse ที่ผมเคยบอกไปนะครับโหมด Slow Motion มี Object Tracking คือแบบช่วยให้เราสามารถล็อกวัตถุที่เราต้องการได้ มันก็แบบทำให้เราถ่ายวิดีโอได้ง่ายขึ้นนะครับคือมือใหม่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะคือมันมีทุกอย่างให้เราใช้ในนี้นะครับมันก็ช่วยให้คนที่แบบอยากถ่ายวิดีโอเล่นๆกับเพื่อนมันก็ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญมันมีโหมดพวกโหมด photo ต่างๆด้วยอย่างพาโนรามาที่แบบหลายคนคิดว่าไม่จำเป็นจริงๆมันก็ช่วยได้เยอะนะช่วยให้เราแบบสามารถถ่ายพื้นที่กว้างๆได้มากขึ้น แล้วก็มันไม่ต้องคิดเยอะนะครับมันกดทีเดียวแล้วเดี๋ยว gimbal มันวิ่งของมันเองนะครับอันนี้คือข้อดีของโหมดสำเร็จที่มันมากับตัวแอป ช่วยให้มือใหม่แบบทำงานได้สนุกขึ้นครับแล้วก็จุดเด่นที่มันเป็นความสามารถของ gimbal หลักๆเลยนะคือมันสามารถควบคุมเหมือน gimbal ระดับมืออาชีพได้ อย่างเช่นล็อกโหมดอะไรเงี้ยหรือว่า pan tilt mode อะไรเงี้ยมันก็มีหมดนะครับเราสามารถที่จะแบบขยับมุมกล้องเหมือน gimbal ระดับมือโปรได้แต่ถ้าคุณเป็นมือใหม่จริงๆนะก็ใช้พวก Object Tracking ที่ผมเคยบอกไปนะมันก็แบบสามารถที่จะล็อกวัตถุได้เหมือนกัน แต่จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ gimbal มือถือมันทำได้มากกว่า gimbal ปกตินะครับก็คือเรื่องของการถ่ายวิดีโอแบบแนวตั้งแนวนอน อย่างคนทำ TikTok เนี่ยเขาก็แบบอยากถ่ายวิดีโอแนวตั้งเนี่ยเราก็สามารถกดที่ปุ่ม M ด้านหน้าของ gimbal ครับกดแค่ สอง ครั้งมันก็จะหมุนมาเป็นแนวตั้งครับแล้วก็กดอีก สอง ครั้งมันก็จะวนกลับมาเป็นแนวนอนเหมือนเดิมนะครับทำให้คนถ่ายวิดีโอมันแบบมีทางเลือกในการทำคอนเทนต์เยอะขึ้นนะครับแนวตั้งแนวนอนแล้วแต่ทำได้หมดโดยที่เรา balance gimbal แค่ครั้งเดียวนะครับถ้าเปรียบเทียบกับกล้องปกติเนี่ยคือมันมัน setup เยอะนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่กล้อง mirrorless ที่ใช้กับ gimbal เนี่ยเราก็มักจะถ่ายแนวนอนซะมากกว่านะครับแนวตั้งของกล้องปกติมันถ่ายยากนะเพราะงั้นคนที่เป็นแบบคนทั่วไปนะสามารถที่จะแบบใช้ gimbal ตัวนี้ในการที่แบบจะถ่ายแนวตั้งแนวนอนก็ตามสบายครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือว่ามันสามารถที่จะแบบใช้งานได้ต่อเนื่องถึง เก้า ชั่วโมงนะครับด้วยการชาร์จเพียงครั้งเดียวซึ่งมันก็สะดวกกับคนทำงานนะเพราะว่าเราไม่ได้แบบว่างมาชาร์จบ่อยๆนะครับก็คือแบบทำงานหนึ่งวันอาจจะแบบกลับไปชาร์จก็ได้นะครับหรือว่า สอง วันถ้าเกิดไม่ได้แบบใช้งานต่อเนื่องจริงๆอ่ะมันก็พอนะครั้ง สี่ ชั่วโมงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบลืมจริงๆ แล้วทำแบตมันหมดกลางทางนะครับ มันก็ยังรองรับการชาร์จผ่าน power bank ได้ อันนี้ก็สะดวกนะ เพราะเชื่อว่าหลายคนที่มีมือถือเนี่ยก็ต้องมี power bank อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มันใช้พอร์ต ยู เอส บี Type C ในการชาร์จนะครับ ก็เรียกว่าสะดวกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องหาสายให้มันวุ่นวายครับ แล้วก็จุดเด่นสุดท้ายที่สำคัญมากนะครับ มัน balance ง่ายครับ คือคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยไม่ได้มีทักษะในการ balance gimbal ได้เยอะขนาดนั้นนะ ผมคิดว่าเราไม่ค่อยได้ใช้กันบ่อยนะครับ แต่ว่า gimbal ตัวนี้มัน balance แค่แกนเดียวนะครับ คือเราจัดตัวมือถือเนี่ยให้มันอยู่ตรงกลางก็พอนะครับ เวลาที่ balance มันก็ทำได้ง่ายสะดวกด้วย แล้วก็เร็วด้วยนะครับ ผมลองทำแบบหลาย ๆ รอบเลยนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องแบบเหมือน gimbal ปกติที่มันต้อง balance ทีละแกนนะครับ อันนี้คือมันมี แกนของ gimbal อยู่หลายแกนก็จริงนะแต่มันเลือกใช้แค่แบบแค่จัดมือถือให้มันอยู่ตรงกลางอะนะครับพอมันอยู่ตรงกลางแล้วนิ่งปุ๊บเนี่ยเราก็เปิดเครื่องได้เลยก็สามารถใช้ได้ตามปกติ ซึ่งเรียกว่าเอออันนี้ง่ายจริงครับผลจากการทดสอบที่ผมใช้งานมานะครับผมทดสอบโดยใช้ gimbal เนี่ยบนรถก็คือเรานั่งรถเปิดประทุนนะครับแล้วก็ถือ gimbal แบบให้มันนิ่งๆนะครับตัว gimbal ก็กันสั่นได้ดีนะครับแล้วก็แม้ว่าจะขับรถเร็วเนี่ยมันก็ยังนิ่งอยู่นะครับอันนี้ก็น่าจะพิสูจน์นะเรื่องความสามารถว่ามันกันได้นิ่งไหมนะครับในเรื่องของการเดินไปเดินมาเงี้ยเวลาที่เราถ่ายวิดีโอนะครับมันก็ทำได้ดีอยู่แล้วแหละเรานั่งในรถมันก็ยังนิ่งนะครับตอนเดินนี่ไม่ต้องห่วงเรื่องของความนิ่งนะครับแล้วก็ไม่ว่าคุณจะใช้กล้องหน้าหรือกล้องหลังเนี่ยตัว gimbal มันก็ยังแบบทำงานได้เต็มที่ของมันนะครับจุดเด่นที่ผมชอบจริงๆนะเป็นเรื่องของความสามารถในการโฟกัสเพราะว่ากล้องมือถือเนี่ย <laughs> มันทำได้ดีในตรงนี้นะครับถ้าเทียบกับกล้อง action ที่ผมเอาไปถ่ายนะโฟกัสมันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับแต่ว่ากล้องมือถือเนี่ยมันก็ยังแบบสามารถที่จะ โฟกัสได้นะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของมือถือนะครับคือเวลาที่เราถ่ายวิดีโอในพื้นที่ที่แสงมันต่างกันเยอะๆเนี่ยกล้องมือถือมันมีความสามารถในการที่จะแบบทำให้แสงมันพอดีได้โดยที่เราไม่ต้องคิดเยอะนะครับอันนี้คือข้อดีของมือถือนะเผื่อหลายคนไม่รู้นะครับเพราะว่าแสงเนี่ยมันมีความต่างระดับเวลาเราถ่ายวิดีโอย้อนแสงเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยถ้ากล้อง action หรือกล้องปกติเนี่ย มันมันไม่เหมือนมือถืออะมือถือมันโกงตรงที่มันสามารถที่แบบช่วยปรับแสงให้มันแบบพอดีได้นะครับอันนี้คือข้อดีของมือถือเลยนะแล้วก็มันทำงานได้สะดวกในเรื่องของ การใช้งานแบบทั่วไปทีนี้ในโหมดพิเศษต่างๆนะครับอย่างเช่นพาโนรามานะครับผมรู้สึกว่าเวลาที่เราใช้เนี่ยโอเคมันก็เป็นของเล่นที่แบบช่วยให้เราถ่ายภาพวิวหรือว่าถ่ายภาพอาคารหรือว่าถ่ายรีวิวตามร้านกาแฟอะไรเงี้ยมันก็สามารถเซตโหมดพาโนรามาแล้วก็ให้มันถ่ายได้นะครับแม้ว่าบางคนอาจจะแบบไม่ค่อยได้ถ่ายบ่อยแต่มันก็มีให้เราเลือกใช้นะครับส่วนพวก slow motion เนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบไปปรับในแอปของมือถือของผมมากกว่านะเพราะว่ามันถนัดกว่านะครับแต่ว่าในตัว gimbal เองมันก็มีให้เราเลือกใช้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ละกันมันไม่ได้แบบอะไรดีกว่าอะไรนะเพราะว่าสุดท้ายมันก็ใช้ความสามารถของตัวกล้องเราอยู่ดีนะครับเพราะงั้นอันนี้ก็เป็นทางเลือกดูนะครับทีนี้วิดีโอ footage ที่ผมใช้กล้องมือถือถ่ายในส่วนใหญ่นะครับมันก็จะเป็นการถ่ายวิดีโอรีวิว product จริงๆนะเพราะว่าไปบางสถานที่เนี่ยเราไม่ได้แบบอยากหยิบกล้องใหญ่ออกมานะครับเพราะงั้นการใช้กล้องมือถือกับ gimbal เนี่ยก็เป็นอะไรที่สะดวกมากนะครับจะเห็นว่า ตัว มือถือมันโฟกัสได้ชัดนะครับคือมันเก่งอยู่แล้วแหละเรื่องนี้นะครับแล้วก็พอทำงานใน gimbal เนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำงานสนุกขึ้นนะเพราะว่าเวลาถ่าย footage บางทีเราไม่ได้แบบไม่ได้อยากใช้กล้องใหญ่ให้มันแบบเตะตาคนหรือว่ามันดูวุ่นวายนะครับเพราะงั้นการใช้มือถือถ่ายผมว่ามันก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับหลายคนนะครับแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องลงทุนกับกล้องใหญ่เสมอไปโดยเฉพาะคนเริ่มต้นนะครับคุณอาจจะไม่มีงบสูงเนี่ยคุณสามารถที่จะหา gimbal มือถือนะครับแล้วก็เลือกใช้มือถือดีๆสักตัวหนึ่งมาใช้ถ่ายวิดีโอได้เลยครับแต่ผมจะสรุปนะครับว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับ gimbal ตัวนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันใช้งานง่ายนะครับแล้วก็จริงๆมันมีฟีเจอร์เยอะมากนะผมก็ใช้เท่าที่ผมใช้นะครับก็คือแบบถ่ายพวกของชิ้นเล็กๆถ่ายหลังกล้องอ่านั่งบนรถแล้วก็ถ่ายแบบเป็นฟุตที่เอามาใช้ประกอบกับคอนเทนต์หลักนะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะได้มุมมองที่มันเยอะขึ้น หลักๆ คือมันต้องง่ายนะครับ ซึ่งมันง่ายจริงๆ แล้วมันก็เบาแบตก็อึดด้วย อันนี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับหลายๆคนนะครับ ถ้าคุณไม่ได้แบบไม่ได้คิดว่าจะจริงจังกับกล้องขนาดใหญ่จนแบบจนเปลืองงบเยอะอะไรเงี้ย ก็ลองใช้กล้องมือถือนะครับ แต่ถ้าต้องการนิ่งๆ ก็ใช้ไม้ gimbal นะครับ ทุกอย่างจะจบแล้วโหมดอัตโนมัติมันก็มีเยอะมาก ก็ลองหาใช้ดูครับ ราคามันก็ประมาณ สามพัน บาทนะครับ ก็ราวๆนี้ก็ลองดูโปรโมชั่นตามช่วง เดี๋ยวผมจะเขียนราคาเต็มๆไว้ตรงใต้ description ละกัน เผื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงของราคาจะได้แบบอัปเดตจากตรง description ละกันครับสำหรับคอนเทนต์ในตอนนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้ามีคำถามอะไรเดี๋ยวเราคุยในกลุ่ม Photo School Thailand ครับ สวัสดีครับ